ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานสิ้น 50 คน จำแนกตามภูมิ 5 วัน โดยระหว่างการอบรม จัดให้มีการบำบัดฟื้นฟูทางอาหารไปเลี้ยงผู้รับการสงเคราะห์ณสถานสงเคราะห์ประจวบคีรีผู้เข้ารับการอบรมโสดจำนวน 20 คน 5 ปี วุฒิการศึกษา ม.6 จำนวน 8 คน
ส่วนนะครับที่ปลัดจังหวัด ได้พูดถึงเมื่อกี้มาถึงวันนี้เนี่ยบรรยากาศวันสุดท้ายที่ จะไม่ย้อน กลับไปเสพยาเสพติดอีก คือเลิกได้ ประการที่หนึ่งสอง ไม่ย้อนกลับไป ผมคิดกับพวกเราเพียงแค่ว่าเป็นคนที่ตัดสินใจผิดพลาดไปช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเองหวังว่า แค่นี้ก็คงจะ ดูแลกันได้ไม่ต้องสามารถ ที่จะเดินทางจากเรือนจำมาได้ เพราะเราเหมือนกับ มันจะทำให้เรา รู้อะไรมากขึ้นเรามีปัญญามากขึ้นในการ ที่จะทำอะไรต่ออะไรให้ประสบความสำเร็จ แล้วทำอะไร ดูแลให้ดีนะ ดูแลให้ดีได้จะได้ทำใหม่
ผมจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ จะไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจอีกแล้ว ผมมาอยู่ที่นี่เพราะอะไร ผมเสพยาครับ ผมต้อง ขอโทษแม่ด้วยครับ ผมจะทำตัวดีๆ
และหัวหน้างานที่เคารพเป็นอย่างสูง แม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกอยู่ทางโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองสบายดีครับ ครูฝึก ก็ดีลูกรู้แล้วว่ามันไม่ดี ลูกกลับไปถึงบ้านลูกจะเป็นคนดีของแม่และหัวหน้าครับ
เอากราบไปแทนแม่ กราบไปเถอะนั่นแหละแทนแม่
ก่อนจะทำอะไรอ่ะคิดสักนิดนึง คิดถึงตัวเราคิดถึงครอบครัวคิดถึงผลกระทบ ของครอบครัวเรา ว่าจะเกิดอะไรกับครอบครัวเรา